สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ วิทยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีครับผม
เป็นรถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อน เดี๋ยวจะได้พาลูกา HRV RS ท็อปทุดท็อปทุด
HRV RS ท็อปสุดไม่เท่าไหร่ที่สำคัญคันนี้เบาะแดงด้วย
สามหมื่นสองพันโลด้วย
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นสองพันโลฟังไม่ผิด
Honda HRV RS ปีสองพันสิบเก้าภายในแดง
ครับ อืม อืม
สามหมื่นสองพัน กิโลเมตร
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หกปี ปีละห้าพันโล
รถวิ่งปีละ ห้าพัน กิโลเมตร เข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท
ล้าน วันนี้เหลือหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน
หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วผ่อนแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท
ใช่ครับ
ผมมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ
อืม
ถ้ามีไมล์น้อยกว่านี้
ลดแค่ไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นนะ แต่ขอต้องประวัติเข้าศูนย์นะ
ถ้า อ่า ถ้ามีไมล์น้อยกว่านี้และสวยกว่านี้ผมลดไปเลย สามหมื่น บาทอันหยิบ book service เลย
อ่ะ ดูอันนี้ฝาก
คันนี้มี book service ครบทุกระยะออกปลายปี สองพันสิบเก้า ภายในเป็นสีแดง หลังคา panoramic glass roof ชุดแต่ง RS ด้านล่างเป็นสีดำ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี สปอตไลท์เป็น แอล อี ดี กระจังหน้าเป็นสี Hyper Black
ครับ
กระจกข้างสีดำพร้อม Honda Lane Watch
อือหือดู
อ้าว ดู
ทีมงานเข้ามาดูเลย สี่พันโลนี่ออกเดือนสาม เช็คครั้งแรกคือเดือนสามปีหกสาม
มาปียี่สิบ
ปียี่สิบไปโอ้โหปีแรกออกรถมายังไม่ค่อยได้ใช้เลยกว่าจะครบเกือบห้าพันโลโคตรช้าเลย
อ่า ครับ
สี่พันโลหกเนี่ยดูดิเดือนห้าหกพันหกพันเก้าหมื่นสี่สองหมื่นสามหมื่นเพิ่งเอามาใช้ในปีหลังเองที่แล้ว
ใช่
ปีเดือนหนึ่งปียี่ห้าเพิ่งเช็คสามหมื่นหนึ่งพันโลไป book service มีครบ
รถ เข้าศูนย์ตลอด book service ครบ RS RS ปกติท่านเคยเห็นน่าจะมีภายในแดงกับภายในดำ คันนี้ภายในแดง รถออกสีแดงอมส้ม มองเหลือบๆเป็นสีส้ม มองเหลือบๆอีกทีมองเป็นสีแดง RS โคตรสวย สีขาวไปแล้ว เหลือสีแดงไมล์น้อย ใครหาซื้อรถบ้านไมล์น้อย คำนี้คือคำตอบ ไม่มีที่ติแล้วพี่ แค่ถ้าพี่พ่อ ถ้าพี่หาสีเนี้ย
ผมว่าอันเนี้ยเอาว่า HRV ขายสีเนี้ย
สีนี้สวยนะ
สีขาวสีดำพื้นฐานเลยเจอสีนี้ไปมันคือสีขายแล้วภายในแดงอีกอ้าวไปดูว่าไอ้หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่โอ๊ตให้ของแถมอะไรบ้าง
เฉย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  มีประวัติการผ่อนดีฟรีดาว
ใช่ครับ
ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อผ่อน เกินหนึ่งปีหรือถ้าไม่มีประวัติเครดิตใสๆเดี๋ยวผมทำฟรีดาวให้
อืม
เพราะว่าราคากลางมันสูงมากแต่เราขายต่ำกว่าราคา เจ็ดถึงแปดหมื่นบาท
โอ้ก็สบายเลย
ค่าจัดค่าโอนมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทผมฟรีให้
ฟรีครับ
ถ้าซื้อเงินสด
อืม
ไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถมีเล่มทะเบียนพร้อมกุญแจครบสองดอก
ครับผม
ซื้อจัดไฟแนนซ์ผมฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้ไม่ต้องจ่ายอะไรผมเป็นคนออกไม่ได้เอาไปรวมในยอดจัดไม่ได้เอาไปบวกดอกเบี้ยมูลค่าประมาณ สองหมื่น
ลูกค้าจ่ายค่างวดอย่างเดียวหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ยางใหม่สี่เส้น
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยที่ให้ยางใหม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรถคันนี้ปีสองพันสิบเก้ารถวิ่ง สามหมื่น โลยางเป็นยางคู่ตัวเจ้าของไม่เคยเปลี่ยนเลย
ก็มันห้าปีหกปีแล้วเปลี่ยนเลยดีกว่ายางใหม่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ปียี่สิบห้าให้
ยางใหม่ปียี่สิบห้าให้เลย
บริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วไทยยางแตกแบตหมดรถเสียน้ำมันหมดทั่วไทย
มี call center ดูแลให้ครับ
warranty ซ่อมศูนย์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่าน
หาศูนย์ Honda ใกล้บ้านได้เลย
วันรับรถผมเติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
สไลด์ส่งฟรีทั่วไทยครับ
พันโลก็ส่งฟรี
ยะลาอำเภอเบตง หนึ่งพันสองร้อย
แปดสิบสามโล
ก็ไปมาแล้ว
บ้าน บ้านลูกค้านะวันนั้นประมาณนี้เลย
ไม่มีไกลกว่านี้แล้วพี่
ไม่มีไกลกว่านี้แล้ว
สนใจอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้โทรหาโอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า
โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ให้ครับหากตรวจสอบพบเจอรถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทที่สำคัญรถโอ๊ตอาร์ตทุกคันหกดาวครับไม่ใช่ห้าดาวนะเขาโฆษณากันว่าห้าดาวของผมหกดาวหกดาวยังไงอยากรู้โทรมาคุย
ใช่ครับอ้าวไล่ดูดีฝ่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS RS คือท็อปที่สุดแล้วรถใหม่ป้ายแดงล้านสองซันรูฟเบาะแดงไฟหน้าโอ้โหไฟหน้าโคตรสวยเลยดูดิ ฟิงวิงเลยกันชนหน้าอยู่ในสภาพเรียบร้อยกระจังหน้า Hyper Black ฝากระโปรงเรียบร้อย ไฟฝั่งฝาเรียบร้อยรถสวยสมบูรณ์ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยซีซี
คันนี้พอมันเป็น อาร์ เอส อาร์ เอส มันแตกต่างจากไอ้นี่นะ อาร์ เอส มันแตกต่างจากตัวปกตินะครับ อาร์ เอส เนี่ยคือตามที่ผมบอกเนี่ย กระจังตรงนี้มันไม่ใช่สีโครเมียมนะ
อ๋อไม่ใช่สีเงิน
มันเป็นสี Hyper Black นะ
ใช่ครับ
และพอมันเป็น minor change แล้วเนี่ย
โอ้เป็นเข้านะเดี๋ยวดูดิเขาดูดิ
ไฟ ดำ
กระจังหน้าดำ
อ่า Hyper
Hyper Black Hyper Black วิ่งมานี่ กระจกดำ
ถูก พอมันเป็น เอ อาร์ เอส มันจะมีหลังคา panoramic glass roof นะครับ มี คือถ้าเห็นซันรูฟถ้าปี สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยเป็น เอ่อ อาร์ เอส แน่นอนแล้วดูไฟหน้าคันนี้ดิ ไฟหน้าตัวนี้จะมีอยู่ใน Civic หนึ่งจุดห้า Turbo
ครับ
นะครับ ตัวที่เป็น อาร์ เอส เท่านั้น เป็นไฟหน้าแบบ
อืม
Full แอล อี ดี ไม่ร้อนสว่าง สปอตไลท์ก็จะเป็น แอล อี ดี ลิ้นล่าง ลิ้นล่างก็จะเป็นดำอาทีมงานมาด้านข้างก่อน ลิ้นล่างเนี่ยมันจะล้อไปกับล้อ เห็นไหมซุ้มล้อโป่งล้อตรงนี้ สีดำ
Hyper สีดำ
high gloss
high gloss
อ่าแล้วก็ด้านล่างเลย
ไล่มาตั้งแต่ชายกันชน
ด้านล่างย้อยไปถึงตรงนี้เลยจะเป็นสีดำตามสไตล์ อาร์ เอส
ครับ
Honda Lane Watch เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วภาพจะติดหน้าจอ
อืม
แล้วก็มาพร้อมกับ
จบมองข้าง
เอ่อกระจกมองข้างสีดำนะครับอ่ะไปดูห้องเครื่อง
อ่ะ สามหมื่นสองพันโลสวยแน่นอนรถไม่มีใครเคยบอกว่ารถวิ่งน้อยดีนะไม่ดีนะครับมีแต่ของดีแน่นอนดูดิรอย mark ต่างๆรอยรอยแต้มต่างๆชัดเจนนี่ผมบอกเลย รอยแต้มชัดเจน นะครับแบบนี้ทั้งหมดฝากระโปรงไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดใดๆทั้งสิ้นซีลประตูซีลฝากระโปรงซีลเดิมหมดนี่นะดูดิมอกมีครบนอกมีครบนะครับแล้วก็สติกเกอร์เพจประตูเพจของมันเนี่ยหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกเดี๋ยวไปดู book service ก่อนว่าฝากระโปรงฝากระโปรงและ book service จะต้องตรงกันนะหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกให้รถออกไปโชว์ก่อน
ไม่ต้องเยอะครับ ชัวชัว หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกรถออกเดือนแปดปีสองพันสิบเก้ารถแบบนี้นะ book service หนึ่งเล่มมากับรถหนึ่งคันนะครับ book service หายยืนยันอะไรไม่ได้ต้องเข้าศูนย์แต่คันเนี้ยประวัติชัดเจน warranty book มีครบเลขตัวถังเดียวกับเพจฝากระโปรง สามหมื่นสองพัน กิโลเข้าศูนย์ทุกระยะเฉลี่ยวิ่งปีละ ห้าพัน กิโลพี่จะไปหาที่ไหน
อ่ะไล่ต่อนี่ขาดหน้าเม็ดอาร์ครอยแตะหูยพด สามหมื่นสองพันโล header ใสๆรอยต่างๆท่อต่างๆดีมากผมบอกเลยดีมากคือคือสามหมื่นสองพันโลรถหกปีปีละห้าพันโลของดีแน่นอน ผมบอกเลยว่าของดีแน่นอน
คันนี้ ถ้าซื้อเงินสดประกันภัยประเภทหนึ่งยังเหลือเอาไล่ด้านซ้ายดีกว่านะครับล้อแม็กขอบสิบแปดกึ่งเงาหน้าดำมีเฉพาะ อาร์ เอส เท่านั้นยางเนี่ยยางมาดูดิผมให้ดูว่ามันเป็นยางคู่ตัวปีสองพันสิบเก้าจริงๆเนี่ย สัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปีสองพันสิบเก้าแต่ไม่ต้องกลัวรับรถเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าให้ใหม่เลยนะครับยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าแก้มซ้าย ประตูหน้าซ้ายไม่มีริ้วรอยอันนี้คือเป็น Honda Lane Watch นะครับ
ครับ
อ่าประตูหน้าซ้ายไม่มีริ้วรอย ประตูหลังซ้ายสติกเกอร์กันรอยยังมีอยู่ครบล้อแม็กเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับมือเปิดของ อาร์ เอส จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ water guard มีให้ครบ โอ้โหดูภายในแดงนี่ ภายในแดงแม่งโคตรสวยนะครับ ภายในแดงอย่างสวย
อืม
ด้านหลังอยู่ในสภาพสวยเบาะหนังแดงแนปป้าแดง
ครับ
สังคา panoramic glass roof นี่นี่เทียว เอช อาร์ วี นี่ข้อดีข้อดี
อือหือ่
นี
ป้ายแดงล้านสองวันนี้เหลือหกห้าเก้า
ล้านสองกว่าหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปดูประตูหน้ากันบ้าง
แล้วผ่อนหมื่นพันดูดิ
ไปดูประตูหน้ากันหน่อย
ดูดู อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับแมกกะลงแมกกะไลท์แผงเผิงดีทั้งหมดผมบอกเลยแผงเผิงดีทั้งหมดยกครบสมบูรณ์ทั้งหมด แผงแมกกะไลท์คือดูดิโอ้โหดูโทนแล้วรถมันก็เข้านะแดงเลือดหมู มาด้านข้างคอนโซลขอดูเดี๋ยวขอดูป้ายราคาหน่อย ป้ายราคาหน่อยชัดเจนนะป้ายราคานี่ผมก็เขียนตามหลักของสคบถูกต้องทั้งหมดเพราะอะไร ขนาดของตัวหนังสือพวกนี้เป็นภาษาไทยชัดเจน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ข้อมูลพวกนี้โกหกไม่ได้นะครับต้องใส่ความจริงทั้งหมดปีคศสองพันสิบเก้าสีแดง Honda เบนซินเลขเครื่องเลยที่ผมลงบอกไว้แล้วว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกลงไปแล้วเบนซิน วันจดทะเบียนคือสี่กันยาหกสองปีสิบเก้าแท้ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร มือสองมือแรกคือไฟแนนซ์มือที่สองก็เป็นชื่อลูกค้าอานีนิลาไม
สวยนะ
มีภาระผูกพันไม่มีรถพร้อมเกียรตินาคินจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวผ่อนหมื่นพัน ผ่อนหมื่นพันรายได้สองหมื่นกว่าบาท
จบแล้ว
ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทอยากได้แบบนี้ผมบอกเลยซื้อได้ทันที สามหมื่นสองพัน โลมันไม่ได้มีมาบ่อยพี่ต้องคิดดีๆนะว่าพี่ไปเจอ หกแสนหนึ่ง หกแสนห้า หกแสนห้า โอ๊ตอาร์ตมีประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นบาทมีค่าจัดค่าโอนอีกหมื่นหนึ่งมียางใหม่มีส่งฟรีการันตีตัวถังเลขใหม่เบ็ดเสร็จแล้วผมขายหกแสน
ไม่ต่างไม่ต่างกันเลย
แล้วหกแสนผมสามหมื่นสองพันโล
ครับ
ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถยศ
คันนี้นะรถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานเหลือขัดสีสวีวันสปาภายในพ่นกันสนิมขัดเคลือบสีพร้อมจบเดินทางได้เลยข้อดีของรถคันนี้อย่างที่ผมบอกครับรถมันวิ่ง สามหมื่นสองพัน กิโลช่วงล่างภายในห้องเครื่องไม่มีโทรมไม่มีช้ำอยู่แล้วไฟท้ายสวยอาจจะเพิ่งไปเปิดไฟท้ายหน่อยพอมันเป็นไฟออโต้แล้วมันดับ นี่เหยียบเบรกก่อน ป๊าบ นี่ติดชัดเจนดีนะครับติดชัดเจนดี
ครับ ฟังฟังฝั่งซ้ายฝั่งขวาครบโหแล้วเวลาเฮ้ยอันนี้รถมันมาอยู่ในห้องแล้วมันแลเหมือนสมดุลนะ
มันเงานะมันเงา
บางทีมันอยู่ตรงนี้มันมืดแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
รถสวยสมบูรณ์ฝาท้าย กันชนหลังก็เป็นดำ high gloss ฝาท้ายสวยอันนี้ให้เป็น Hyper Black นะ
สี สีให้นี่นี่แล้วสัญลักษณ์
สี สี
อาร์ เอส
ท็อปสุดสบายใจ
คือท็อปสุดรุ่น Minor Change มันจะมี
คือ
อี แอล E
คืออันนี้แม่งอาจจะมาแปะ สังเกตเลยว่าภายในแดงกับซันรูฟ
อ่าแต
แต่
่
แต่
อาร์ เอส ธรรมดา
ตัวแรก
ปีสิบเก้าบางตัวก็เป็นภายในดำถูก
เป็นภายในดำแต่คันนี้ภายในแดง Hyper Hyper Black ฝาท้ายเรียบร้อยนะ สามหมื่นสองพัน โลไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวคันนี้นาเจอสปาสีขัดเคลือบไปนะเงากระเด้ง หัวน็อตไม่เคยมีแกะถอดหัวน็อตเดิมทั้งหมดฝาท้ายเดิมแล้วดูเมกะไลท์ต่างๆเมกะไลท์เดิมดีหมดดูดิคือ สามหมื่นสองพัน โลพี่โอ๊ตบอกไปแล้วว่าถ้า มือเดียว เข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วเจอประวัติดีน้อยกว่านี้พี่โอ๊ตลดให้อีกสามหมื่นกับของแถมทั้งหมด
ครับ
ของแถมเราทั้งหมดนะที่ตั้งมาเนี่ยหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทของแถมประกันชั้นหนึ่งสองหมื่นค่าจ่ายค่าโอนหมื่นหนึ่งยางใหม่หมื่นหนึ่งน้ำมันเต็มถังหมดกล้องหน้ารถ ส่งฟรีเนี่ยเกือบห้าหมื่นแล้วถ้าท่านเจอน้อยกว่านี้มานะ โหมันผมขายไปหายไปแปดหมื่น
ถูก
แปดหมื่นเออขอดูยางฝาท้ายหน่อย ดูดิ ดูดิ โอ้โห ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเม็ดอาร์คนี่ตามหลักเม็ดอาร์ค ต้องมีอยู่ครบทั้งหมดแบบนี้
ซีลยางต้องเป็นสีครีมนะครับ
แล้วสีต้องเป็นสีนี้ ใช่ครับ
ดูดีหวยมองยังไงก็สวยนี่นี่เนี่ยเรานั่ง อาร์ เอส ให้ดูหน่อย เนี่ย feel นี้มันจะเป็น feel นี้ ก็นั่งได้ไปนะ เบาะแถวสองจะปรับได้สองระดับ อ่ะอย่างเงี้ยชันหน่อย
อืม
ระดับหนึ่งนะครับอันนี้แบบชันและอีกปรับหนึ่งก็เอนได้อีกหน่อยหนึ่ง
อืม
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท Honda Civic อาร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า สามหมื่นสองพัน กิโลคันนี้เป็นฟิล์ม Extra Cool อย่างดีมาให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับสีจะออกแดงๆส้มๆมาแล้วแต่มุมมอง
สวย
สวยมือเปิดโครเมียมพร้อมกุญแจแบบ Keyless Go Water Guard มีครบ เบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้า
อืม
นะครับเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้า
ครับ
พวงมาลัยจะมี นี่ที่ไฟเลี้ยวก้านไฟเลี้ยวจะมี Honda Lane Watch เปิดไฟเลี้ยวซ้ายภาพจะติด จะมี Cruise Control ให้เรียบร้อย นะครับ multifunction ต่างๆพวงมาลัยหนังเย็บด้ายแดงให้มันเข้ากับ เบาะแล้วดูคอนโซลกลางนะครับ
สามหมื่นสองพันโลอ่ะพจน์อ่ะ
อ่ะไปลองดูไปดูขึ้นกันดีกว่าไปดูขึ้นกันดีกว่า
สามหมื่นสองพันโลรถปีละห้าพันโล
จะไปหาที่ไหน
ไม่ต้องหารถ
คือบางทีอาจ
บางทีบางทีลูกค้าเสียเวลาหาบอกตามตรงเลยคุ้มหรือเปล่าถ้าจะลงทุน สองพัน แล้ววิ่งต้องการ อาร์ เอส ตัวท็อป ห้าพัน ปีละ ห้าพัน โลแบบนี้
บางคนนะอาจจะมองเฮ้ยไม่เห็นเยอะเลย
ไม่เยอะ
เอ้ยไม่บางคนบอกว่าสามหมื่นสองพันโลไม่เห็นน้อยเลย
อืม
พี่ขอโทษครับคันนี้คือรถมันหกปี
หกปีปีห้าพันโล
ใช่พี่อย่าไปเทียบบอกว่ารถปีสองพันยี่สิบสี่
อืม
วิ่งสามหมื่นโลอย่างนั้นเยอะนะ
อืม
นะเพราะว่าอะไรปีเดียวอะวิ่งสามหมื่นโลถือว่าเยอะนะครับมาดูสตาร์ทปุ่มสตาร์ทนี่จะมีพอเหยียบไฟเบรกแล้วมันจะมีไฟเรืองๆ
อืม อืม
โอ้โหเนียนกริป แอร์เย็นนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคา panoramic glass roof สามารถเปิดได้อย่างนี้ เปิดได้ปิดได้นะครับแล้วเดี๋ยวปิดม่านให้ดู ม่านก็ปิดได้ อ่าม่านก็จะมีปิดของเขาตามสไตล์ อาร์ เอส เท่านั้นนะครับอ่าทีนี้มาดูหน้าจอวิทยุ แอร์ แอร์เป็นแอร์ออโต้อยู่แล้ว
ครับ
เบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮ
อืม
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ผมนี่ให้ดู Honda Lane Watch เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับกล้องจะติดเหมือนกันนะครับเข้าเกียร์ถอยหลัง กล้องหลังก็ติดเหมือนกันนะครับ
ชัดนะ
ชัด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 
เปลี่ยนมุมมองได้เลยอันนี้เอามุมตรง มุมอันนี้แบบเฉียงตรงอันนี้แบบกว้างโอ้
ก็พร้อมใช้งานนะครับ
ซันรูฟมีท็อปสุด อาร์ เอส ภายในแดงสีสวย สามหมื่นสองพัน โลมือเดียวป้ายแดง ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซื้อเงินสดไม่เสียแวตประกันภัยชั้นหนึ่งทุกอย่างมีครบลูกค้าต้องการอะไรอีกครับ ต้องให้อะไรอีก
หมดแล้วไม่รู้จะให้อะไรแล้ว
หมดแล้ว น้ำมันใหม่ยางใหม่ก็เอาไปเริ่มต้นลูกค้ายาวๆนะมัน
โอ้ลูกค้าให้รถเรามาน้ำมันเกือบเต็มถัง
โอ้โหวิ่งดีมาก
พีเดอร์ชิพนะครับซ้ายขวาให้เรียบร้อยตามสไตล์
ครับ
อาร์ เอส หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหมื่นพันพี่โอ๊ต
รถวิ่ง
หมื่นพัน
สามหมื่นสองพัน กิโล อาร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า จะไปหาไมล์น้อยๆแบบที่ไหนแล้วผมว่าไม่มีแล้ว
คือคือลูกค้าเอาอย่างเนี้ย ถ้าเครดิตดีฟรีทุกอย่างไม่ต้องกลัวแล้วถามว่าถ้าท่านไม่มีเวลามาดูรถนะสิ่งที่ผมไลฟ์ไปการันตีตรงนี้นะ ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถเลย
ผมมีอีกคันหนึ่งเป็นสีขาวรถกำลังเก็บงานอยู่เป็นตัว
อืม อืม ครับ
อี แอล
อ่า
ก็จะถูกกว่านี้ครับห้าแสนกว่าบาท
รุ่น รุ่นย่อยลงมา
ถูกกว่ากันแสนหนึ่งใครสนใจรอชมได้เลยแต่คันนั้นวิ่งแสนนิดๆ
ครับ แต่นิด
คันนี้วิ่ง สามหมื่นสองพัน โล
ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นาน
คือถ้าใคร
ห้าพันโลอ่ะปีละห้าพันโลเข้าใจตรงกันก่อน
ถ้าใครซื้อไปใช้แล้วก็ซื้อไปโชว์เนี่ย
มันใช้ได้
คันนี้หล่อเลยนะ
แล้วเวลาเราจะไปบอกใครว่าเฮ้ยเราซื้อรถมือสองมานะ
อ่า
แต่สภาพนี้
แต่วิ่งห้าปีละห้าพัน
ปีละห้าพัน
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง โอ๊ตครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ครับผม
ถ้าท่านหาซื้อรถสวย
อืม
รถดี
อืม
มีคุณภาพ
ครับ
การันตีโดยเจ้าของ
อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ